สวัสดีครับ อยู่กับผม Malengame วันนี้ก็ในเกม หุ่นกันดั้มจัดทีมต่อสู้แนว idlerpg นะครับ เปิดเล่นทั้ง 2 ระบบนะทั้ง iOS และ Android ชื่อของ iOS galaxystardustbattlefield ของ Android stormbattlefront นะครับผมจะเป็นเกมแนว idlerpg นะ ในคลิปนี้นะครับผมจะมาแจกโค้ดแจก tier list ตัวละครที่ควรรีหา วิธีรีไอดีควรรีไอดีตอนไหนสำหรับเกมนี้นะผมจะมีภาษาไทยด้วยนะครับผม เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับอันดับแรกครับผมขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ครับ แล้วก็มาที่คำสั่งโค้ดแลกรับของครับ ให้ทุกคนกรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยสำหรับโค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอดนะ พอเรากรอกโค้ดเสร็จนะครับผมให้เรามารับที่ซองจดหมายตรงนี้นะครับ กดรับให้หมดเลยนะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆ จอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลาย ๆ เกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
ต่อไปครับผมจะเป็น tier list ตัวละครที่ควรรีหานะครับ ผมขออนุญาตขึ้น tier list ตัวละครให้นะครับ tier list ตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับผม อันนี้จะเป็น tier list ของชาวต่างชาตินะครับผมที่จัดขึ้นมานะครับผมหรือว่าสร้างขึ้นมานะโอเคผมเดี๋ยวเรามาดู tier list ต่างๆกันเลยนะครับผม อันดับแรกก็จะเป็น tier list Tier SS นะครับผมสำหรับ 5 ตัวละครนี้นะครับผม จะเป็นตัวละครที่เราควรรีหาเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับผมเราสามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชาได้เลยนะครับผม 5 ตัวละครนี้นะครับ ถ้าเราสุ่มได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับผม สามารถปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะครับ เล่นได้ทุกคอนเทนต์เล่นได้ทุกเนื้อหานะครับผมไม่ว่าจะเป็น PVP PVE เล่นได้หมดนะครับ พวกไต่หอคอยลง dungeon อะไรเล่นได้หมดเลยนะครับผมแต่ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับหาตัวซ้ำนะครับผม เพื่อทำการอัพดาวเนาะเกมนี้ก็ผมบอกเลยเนาะถ้า ตัวละครนะครับผมไม่อัพดาวนะมันจะใช้ดีแค่ตอนต้นเกมเนาะ ถ้าเราจะปั้นใช้ยาวๆนะผมต้องหาตัวละครตัวซ้ำมานะครับผมเพื่อทำการขึ้น6ดาวนะครับ บอกเลยครับผมเกมนี้นะถ้าตัวละครที่เราปั้นเนาะ ไม่สามารถปั้นขึ้น6ดาวได้นะทุกคนโคตรไก่นะครับผมบอกเลยนะถ้าเกมแนวนี้นะครับ แนะนำนะครับผมให้เราสุ่มหาได้จากตู้กาชาได้เลยนะครับผมสำหรับ 5 ตัวละครของ Tier SS นะครับผม สามารถเล่นได้ทุกคอนเทนต์นะ PVP PVE เล่นได้หมดนะครับผม ต่อไป Tier S ครับผม4ตัวละครนี้เราก็สามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชานะครับ แล้วก็เล่นได้ ทุกคอนเทนต์เหมือนกันนะครับผมปั้นใช้ยาวยันจบเกมได้เหมือนกันเนาะแต่ผมแนะนำให้ทุกคนอัพดาวให้เยอะๆไปเลยนะครับผม สำหรับ4ตัวละครของ Tier S นะครับ ต่อไป Tier A ครับผม Tier นี้นะครับผมก็ สามารถใช้ดีตอนต้นเกมถึงกลางเกมนะครับถ้าใครจะปั้นใช้จริงๆนะ ผมแนะนำให้ทุกคน อัพดาวให้เยอะๆไว้เลยนะครับผมตามที่ผมบอกเนาะเกมแนวนี้นะครับผมถ้า ตัวละครมันแค่5ดาวนะผมมัน ปั้นได้ไม่สุดนะถ้าใครจะปั้นจริงๆก็แนะนำให้หาตัวซ้ำมานะผมขึ้น6ดาวเก่งแน่นอนนะครับผม ถ้า5ดาวมันก็เล่นได้แค่ต้นเกมถึงกลางเกมนะครับผมถ้าจะเอาถึง late game มันไม่น่าไหวนะ นะครับสำหรับ Tier A นะครับผมต่อไป Tier B ครับผม Tier นี้นะครับ ใช้ดีตอนต้นเกมนะครับผมถ้าใครจะปั้นใช้ยาวก็หาตัวซ้ำให้เยอะๆไว้เลยเนาะอัพดาวนะครับ ต่อไปผม Tier C นะครับผม tier นี้ เอาไว้เป็นอาหารนะครับผมเนาะเอาไว้ให้พวก tier สูงๆนะผมเอาไว้กินนะครับแล้วก็ tier สุดท้ายครับผมตัวนี้เนาะ มีไว้ติดในดีก็พอแล้วนะครับ ผมขออนุญาตสรุปให้เลยละกันนะครับผมว่าเราควรรีหา ตัวละครใน tier ไหนนะครับผม จะเป็นตัวละครใน tier SS แล้วก็ tier S นะครับผม ถ้าเราสุ่มได้ตัวละคร ใน tier SS นะครับผมทั้ง 5 ตัวนี้นะครับผมสุ่มให้ได้สัก 2 ตัวนะครับขึ้นไปก็สามารถเล่นได้สบายๆแล้วนะครับผมแล้วเราค่อยไป สุ่มหาตัวซ้ำเนาะเพื่อขึ้น 6 ดาวนะครับผม บอกเลยครับเกมนี้เนาะถ้าตัวละคร 5 ดาวนะโคตรไก่นะครับ ถ้าใครจะ ปั้นชายาวก็หาตัวซ้ำมาเนาะขึ้น6ดวง6ดาวนะครับ บอกเลยครับผมสำหรับตัวละครใน tier SS แล้วก็ tier S นะครับผมสามารถเล่นได้ทุกคอนเทนต์เล่นได้ทุกเนื้อหานะครับผม โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่อยู่ใน tier SS นะครับนี่เลยครับผมจะเป็นพวกตัวละครแสงมืดนะ เนี่ยแสงมืดนะครับผม แล้วก็มันมีตัวละครอีกหนึ่งตัวเนาะที่ ไม่ได้อยู่ใน tier นะน่าจะเป็นตัว meta นะทุกคนนี่เลยครับ ธาตุพิเศษนะธาตุสีม่วงนี่เลยนะครับผม นี่ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวที่โหดที่สุดแล้วนะผมในเกมนะตัวนี้นะ ผม ดูแล้ว UI ครับผมของเกมนี้มันเหมือนเกม Fruits of the New World เนาะเกมของOne Piece Idlerpg นะที่ผมเคยทำไปแล้วเนาะ เหมือนกันมากนะครับทุกคนนะแค่ปรับเปลี่ยนเป็นทีมของกันดั้มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่อยู่ใน tier SS เนาะนี่เลยครับผมพวกธาตุแสงมืดพวกนี้นะเนี่ยพวกนี้เห็นไหม ตัวนี้ก็อยู่ tier SS นะครับ ไอ้พวกนี้นะ ส่วนมาก tier สูงๆก็จะเป็นพวกธาตุแสงมืดนะครับทุกคนนะธาตุปกติก็ส่วนน้อยนะ นะครับ ต่อไปครับผมเราควรรีไอดีตอนไหนนะครับผมเล่น ถึงบท ที่2หรือว่าจบบทที่2นะครับทุกคน เราไม่ต้องเล่นต่อเนาะให้เรากดรับตรงนี้นะครับ มันจะเป็น แจกตั๋วกาชาเนาะอีก10ใบนะครับ จากนั้นให้เราออกมากรอกโค้ดนะครับผมตามที่ผมบอกตอนต้นคลิปเนาะตรงนี้นะครับ กรอกโค้ดตรงช่องนี้เนาะ พอเรากรอกโค้ดเสร็จให้เรามากดรับที่ซองจดหมายครับ เมลปกติก็กดรับแล้วก็เมลสำคัญเนาะกดรับให้หมดนะครับ เราจะได้ตั๋วกาชามา60ใบหรือว่า60โลนะครับทุกคนนี่เลยนะ แล้วก็ การ์ดทองหรือว่าเพชรประมาณ 2,800 นะ จากนั้น ให้เรามาที่ ตู้กาชาครับผมตรงนี้นะครับมาที่ตู้ระดับสูงครับนี่ตู้นี้นะ เดี๋ยวเรามาดู rate ในการออกเนาะนี่เห็นไหมครับ ใช่ ตรงนี้ นี่เลยครับผมเห็นไหม จะเป็นพวกตัวละครที่อยู่ใน tier SS นะพวก แสงมืดเนาะนี่มีครบนะครับผม อัตราในการออก 5% นะครับผมนะ บอกเลยครับผม แค่ 5% นะก็ไม่ได้แย่นะทุกคนนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ดวงเราด้วยนะ สำหรับตู้นี้นะครับผมถ้าเราสุ่ม ถึง40ครั้งนะทุกคนมันจะการันตีตัวละคร ที่ มีโอกาสออกเนาะหรือว่าพวกตัวละคร5ดาวนะพวกแสงมืดนะครับผมนะสำหรับตู้นี้นะครับ โอเคครับผมเรามีตั๋วกาชาอยู่ที่60ใบหรือว่า60โลนะครับผมเดี๋ยวเรามาสุ่มพร้อมกันครับ10โลแรกครับผมลุ้นดูครับ ได้ tier ไหน ไอหมีตัวนี้โอ้โห tier C นะ ได้ tier C นะครับผมมา1ตัวเนาะ เป็นตัวละคร5ดาวอยู่แต่เป็น tier C นะ20ใบต่อไปครับ ตัวนี้โอ้โห tier C อีกแล้วครับ อย่างเกลือเลย เฮ้ยตัวนี้ สาย sniper tier C โอ้โห50โลแล้วนะครับทุกคน5ดาวนะครับตัวนี้ก็ tier ตัวนี้น่าจะ tier C นะผมว่า tier C นะทุกคนโอ้โหออกแต่ tier C นะ ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราค่อยไปรีไอดีหาเนาะ ตัวนี้ มันมีหลายตัวทุกคนผมขออนุญาตดูก่อนโอ้โห tier C อีกแล้ว ออกแต่ tier C ครับทุกคน10โลสุดท้ายครับ ปึ๊บ tier C ครับโอ้โห อย่างเกลือครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะใช้เพชรในการเปิด 1,800 เพชรเนาะเท่ากับเราสุ่มไปแล้ว70โลทุกคน ลองดูครับ มันจะออก tier C นี่เหรอ เฮ้ย ธาตุแสงมาครับทุกคน ตัวนี้มัน tier ไหนวะ แป๊บนะครับผมขออนุญาตดูก่อน โอ้โห tier C อีกแล้ว tier C ครับทุกคนออกเป็น tier C นะของผมนะ เดี๋ยวมาดูครับผม ออกแทบทุก10โลนะทุกคนแต่มันได้ tier C นะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปรีไอดีเอาเนาะ นี่เลยครับผม ได้ tier C แล้วก็ธาตุ แสงเลยนะผมได้เนี่ย นะครับเป็นตัวนี้นะครับ ไม่เป็นไรครับผมสำหรับวิธีการรีไอดี กดออกเข้าเกมใหม่ครับสำหรับวิธีการรีไอดีของเกมนี้จะมีอยู่2วิธีนะครับทุกคน วิธีที่1ครับเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ครับ ให้ทุกคนเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องการที่จะ รีหาตัวละครได้เลยนะครับผมนี่เลยนะณวันที่ผมอัดคลิปก็จะมีประมาณ 11 เซิร์ฟนะทุกคนให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่ต้องการที่จะรีหาตัวละครได้เลยนะครับ เล่นจบบทที่ 2 ไม่ต้อง เล่นต่อนะออกไปกรอกโค้ด แล้วก็รับของที่เมลนะครับผมเราก็จะได้ตกกาชามาประมาณ 60 ใบเนาะแล้วก็เพชรอีกประมาณ 2,800 นะให้เราไปสุ่มที่ตู้ระดับสูงนะครับผม สุ่มให้ได้ตัวละคร tier SS และก็ tier S นะครับ แค่นี้ก็เล่นสบายๆแล้วนะครับผม สำหรับวิธีการรีดีแบบที่ 2ครับผมให้เรามาที่ผู้ใช้ตรงนี้ครับ จากนั้นให้เรากด สลับบัญชีครับผมกดยืนยัน แล้วก็รอแป๊บหนึ่งแล้วก็ให้เรากดล็อกอินแบบบัญชี guest ครับผมตรงนี้ที่เป็นรูปจอเกมเนาะกดติ๊กเข้าไปได้เลยนะครับผมจากนั้นก็ให้เรา เลือก เซิร์ฟเวอร์ที่ต้องการที่จะรีหาตัวละครได้เลยนะครับผม สำหรับวิธีการรี ID ก็ง่ายๆแค่นี้จบครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะผมจนกว่าเราจะ สุ่มได้ตัวละครที่เราต้องการนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูระบบ gameplay กันเลยครับผม มาที่คำสั่งจู่โจมครับ สำหรับเกมนี้นะผมเราจะเล่นผ่าน chapter หรือว่าบทต่างๆนะครับ กดท้าทายไป เล่นผ่านด่านเนาะตอนนี้ผมก็อยู่ที่ด่าน 3-7 นะกดท้าทายไปครับ สำหรับเกมนี้ผมเราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุด 5 ตัวละครนะครับผมเป็นเกมแนว idlerpg นะจัดทีมได้เลยครับ จัดทีม 5 ตัวละครนะ ครับแล้วก็จะมีระบบ แพ้ทางชนะทางของธาตุอยู่เนาะนี่เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโบนัสค่ายนะครับ ถ้าเราใส่ ตัวละครนะครับผมค่ายเดียวกันหรือว่า ฝ่ายเดียวกันลงเนาะมันก็จะบวกโบนัสตรงนี้ให้นะครับพวก ATK HP อะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็จะมีพวก ฝ่ายต่างๆนะสำหรับกันดั้มของเกมนี้แล้วก็สายต่างๆเนาะสายแท้งสายโจมตีระยะไกลโจมตีระยะประชิด สาย support อะไรพวกนี้นะครับผม มีหลายสายมากนะ โอเคผมจัดทีมเสร็จกดเริ่มการต่อสู้ครับ จะมีระบบเร่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่คูณ4เนาะแล้วก็มีระบบ auto นะอ้าวชนะแล้ว กดถัดไปได้เลยนี่นะครับ AI ตรงนี้ก็จะเป็นระบบ auto เนาะ เดี๋ยวความเร็วใช้ที่คูณ2แล้วกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนใจนะครับผมเกมแนว idlerpg เนาะ เหมือนกับเกม Fruit of the River เปียบเลยนะครับผมแค่เปลี่ยนทีมเป็นหุ่นกันดั้มนะครับ นะ เรียบร้อยครับผม เล่นง่ายๆสบายๆนะครับ สุ่ม รีโลหาตัวละคร 70 โลเนาะ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่จะเล่นเกมนี้นะครับผม ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับแจกโค้ดแจก tier list ตัวละครที่ควรรีหา วิธีรีไอดีควรรีไอดีตอนไหน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมคนเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ